เทศบาลนครแม่สอดประชุมผู้อำนวยการฝ่ายกองงาน เพื่อติดตามความคืบหน้างานที่ได้รับมอบหมายค่ะ ณ ห้องที่ปรึกษานายกเทศมนตรีนครแม่สอดชั้น 3 สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายหน้าที่ให้ นายชาตรีสุขารมปลัดเทศบาล เป็นประธานในการประชุม รองปลัดเทศบาล พร้อมผู้อำนวยการฝ่ายกองงานเทศบาล และเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอด ในการติดตามความคืบหน้า งานที่ได้รับมอบหมาย สืบเนื่องจากการประชุม คณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนงานราชการเทศบาลนครแม่สอดที่ผ่านมา เพื่อเตรียมการแผนงานโครงการพัฒนาแก้ปัญหาความเดือดร้อน ในเขตเทศบาลนครแม่สอด ในปีงบประมาณ 2561 เพื่อวางแผนงานและมอบหมายงานกองช่าง เตรียมการสำรวจออกแบบ แผนงานโครงการปีงบประมาณ 2561 เพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนในเขตเทศบาล และขอสนับสนุนงบประมาณ จากหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง การประชุมในวันนี้มีว่าที่พันตรีธีรยุทธ์ วุฒิอัธสาร รองปลัดเทศบาล พร้อมผู้อำนวยการกองงานเทศบาล หัวหน้าฝ่ายงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียง